สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ่าวอุดรอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะบ่าวอุดรก็เช่นเคยครับผมพามาตะลอนแถวแถวแปลงผักที่เกาหลีใต้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ เราจะรวบรวมทั้งผักกาดแบชู หรือว่าผักกาดกิมจิ หรือผักกาดขาวหัวใหญ่นะครับผม อ่ามาอยู่ในคลิปเดียวกันกับ หัวบูนะครับ หัวบูหรือว่าหัวไชเท้ายักษ์นะครับผมก็จริงๆแล้ว ก็ เป็น ผักกาดขาวเนี่ยนะครับจะเป็นพืชที่เขาปลูกเยอะที่สุดในเกาหลีใต้นะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยรองลงมาก็จะเป็นหัวบูนะครับ หัวบูหรือว่าหัวไชเท้าเนี่ยนะครับผมเป็นอันดับสองนะครับผมก็จริงๆมันปลูกได้ทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีแล้วก็บ้านเขาส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันทางภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับ ภาคกลางก็มีนะครับผมแต่ว่าเยอะที่สุดจะเป็นภาคใต้นะครับ แล้วก็ อ่าจริงๆเขาก็อยากจะปลูกที่ภาคเหนือเนาะเพราะว่าภาคเหนือจะเป็นดินปนทรายนะครับ จะปลูกแล้วก็ขึ้นดีในดินปนทรายนะครับ ที่ภาคเหนือจะมีทรายเยอะมากๆ เพราะว่าเขาปลูกกันตามภูเขานะครับ ส่วนทางภาคใต้นะครับ ทางภาคใต้ส่วนใหญ่ดินมันจะเป็นดินเหนียวนะครับ ผักจะต้องต้องใช้ยาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่าดินมันจะไม่ดีเหมือนเหมือนที่ทางภาคเหนือนะครับ แต่เขาก็สามารถที่จะเอาอยู่นะครับ ทุกคนสามารถทำให้งามได้แทบจะทุกต้นเลยเหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นนะครับ เนี่ยแหละครับ ผักที่บ่าวอุดรพามาดูตอนนี้อ่าจริงๆผักแปลงหนึ่งเนี่ย อ่าชุดหนึ่งนะครับไม่ใช่แปลงหนึ่งเนาะผักชุดชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เวลา สองถึงสี่ เดือนนะครับ เต็มที่เลยห้ามเกินสี่เดือนเนาะนอกจากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวที่ว่าหิมะตกนะครับเขาก็จะมีการมัดผักเพื่อให้โดนหิมะได้ อันนั้นก็ปาเข้าไปเกือบห้าเดือนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือเนาะเขาจะปลูกกันช่วงฤดูร้อนนะครับ จะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ที่ทุกคนเห็นนี่มันจะเป็น ผักแบชูหรือว่าผักกาดขาวเมื่อกี้นะครับสองเดือนสองเดือนเกือบจะสามเดือนนี่คือห่อแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เป็นหัวบูนะครับ คนเกาหลีเรียกบู หรือว่าเป็นภาษาไทย อ่า อ่า บ้านเราก็เรียกหัวไชเท้ายักษ์นะครับ เพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มากๆ อันนี้ก็ใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาเร่งยาแล้วก็เร่งเพื่อที่จะให้ทันหนาวนะครับ ของแต่ละชุดพอตัดปุ๊บเขาจะรีบปลูกเลย เพราะฉะนั้นเขาจะเสียเวลาไม่ได้ เขาจะต้องถ้ากำหนดว่า สาม เดือนก็ต้อง สาม เดือน สี่ เดือนก็ต้อง สี่ เดือน สอง เดือนก็ต้อง สอง เดือนนะครับ โดยใช้ยาเร่งนี่แหละครับผมยาบ้านเขาเนาะ ยาเร่งบ้านเขามันก็ไม่ได้อันตรายมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นยาที่เขาส่วนใหญ่จะใช้ อ่าของจากธรรมชาติในการผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลา อ่า เอามาหมักนะครับทำเป็นปุ๋ยนะครับ อ่าเป็น อ่าปุ๋ยชีวภาพใช่ไหมครับผม แล้วก็เป็นผลไม้บ้างนะครับ เอามาอ่าทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ อ่าแล้วก็กลั่นให้เป็นน้ำแล้วก็เอาไปผสมอ่าน้ำเปล่าน้ำสะอาดอีกทีนึงแล้วก็เอามาพ่นนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ามันจะไม่ค่อยมันจะไม่ไม่อันตรายเหมือนทางบ้านเราเนาะถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกไขว้เขาจะไม่ใช้เลยนะครับ บ้านเขาถ้าเกิดมีการตรวจสอบนะครับ ธุรกิจตรงนั้นคือเขาสั่งปิดเลยนะครับ อ่าโอเคนี่ครับผม อันนี้คือหัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้ายักษ์อันนี้อ่าได้สามเดือนนะครับสามเดือนพร้อมที่จะขุดแล้วนะครับ ทุกคน พอเขาขุดเขาก็จะตัดใบทิ้งหมดเลยนะครับ ก็จะเอาแต่หัวนะครับ หัวไหนที่ว่าเป็นเป็นรอยเป็นตำหนินิดนึงเขาจะทิ้งหมดเลยนะครับ ทุกคนจะเอาหัวที่ว่าสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการเรียงลงกล่อง แล้วก็ส่งโรงงานนะครับ อันนี้มันจะเป็นดินปนทรายครับ มันก็เลยสวยงามอย่างที่เราเห็นนะครับ จริงๆกล้องเวลาถ่ายอย่างนี้มันจะเหมือนไม่ใหญ่มากนะครับ ทุกคน ถ้าผมเอามาเทียบกับขาผมนะครับ ใหญ่กว่าขาผมนะครับ ปกติหัวไชเท้าบ้านเรามันก็เต็มที่ก็เท่าแขนเนาะ หรือไม่ก็แค่เรากำรอบใช่ไหมครับ พอดีกินเนาะ อันนี้มันจะใหญ่มากๆนะครับ เท่าต้นขาเลย นะครับ ครับผมสำหรับแปลงนี้มันก็ได้สามเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมก็พร้อมที่จะขุดแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกๆคนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ